สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักประจำเดือนพฤษภาคมปี 2561 ค่ะ สำหรับความรัก ไพ่ตัวตนของชาวลัคนากันย์เรื่องเกี่ยวกับความรักในเดือนนี้นะคะ เป็นไพ่8ไม้เท้า ซึ่งเป็นไพ่ที่บอกว่าความรักของคุณเนี่ยมันได้มีการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ ในสำหรับคนโสดที่อาจจะยังไม่มีความรักเนี่ย ความรักของคุณจะเจริญเติบโตไปในแง่ของความรู้สึกนะคะ ที่คุณจะรู้สึกว่าอาจจะมีคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกสนใจ นะคะ จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะว่างๆไม่ได้นึกมองใครนะคะ เดือนนี้เนี่ยน่าจะมีคนเข้ามา คนคนนั้นเนี่ยอาจจะมีลักษณะเป็นแบบ เป็นคนผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายเจ้าสำราญนิดนึง ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงลันลานะคะ หรือว่าจะเป็นคนค่อนข้างมีความอ่อนโยน เป็นคนโรแมนติกนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณที่ทำให้คุณรู้สึกสนใจ หรือบางทีเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบพบรักแบบกระทันหันเลยนะคะ เพราะไพ่ใบนี้ก็เป็นเกี่ยวกับความกระทันหันก็ได้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีที่จะมีคนเข้ามา และคุณยังได้ไพ่ The Sun ด้วยนะคะ ไพ่นี้ก็เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเลย ก็บอกว่าความรักหรือคนที่คุณจะทำให้คุณเข้ามาสนใจในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้น่าจะมีการพัฒนาไปได้อย่างดี ซึ่งแต่ว่าการพัฒนานี้เนี่ยมันจะไปจบที่ตรงไหนอะไพ่มันยังไม่บอกเพราะมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะ แล้วตัวของเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความ เจ้าชู้นะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยแล้วก็อาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะลงหลักปักฐานกับใคร มันก็เป็นแค่การเริ่มต้นในตัวของตัวคุณเองเนี่ยก็บางครั้งก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ได้อยากจะรีบร้อนในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คุณยังมีความสุขกับการอยู่แบบสันโดษสันโดษ บางครั้งก็เหงา แต่บางทีก็รู้สึกว่าความรักถ้าเกิดว่ามันได้ไม่ดีก็อยู่แบบเหงาๆดีกว่านะคะ ก็เลยทำให้คุณก็ไม่รีบร้อน ตัวเขาก็ไม่รีบร้อน ความรักมันก็เลย อาจจะเป็นการพัฒนาไปแบบค่อยเป็นค่อยไป เป็นแบบคุยๆกันแบบเพื่อนนะคะ คุยๆกันแบบเพื่อนกันไปก่อนมากกว่า แต่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ สำหรับ คน โสดไม่สนิทนะคะ ก็คือมีคนคุยหรือว่ามีคบหากันแต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ เดือนนี้เนี่ย ความสัมพันธ์จะพัฒนา ให้ดีขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าทางไพ่8ไม้เท้าและไพ่เดอะซันเลย ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยทางด้านจิตใจเนี่ยจะพัฒนากระชับแนบแน่นขึ้นไป แต่ว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของการห่างเหินกันทางด้าน กายนะคะคือว่าใจอาจจะ ผูกพันกันแต่ว่ามันมีเรื่องที่ทำให้คุณอาจจะต้องห่างไกลกันนะคะไพ่แปดถ้วยเนี่ยก็บอกว่ามันมีเหตุทำให้ไม่ค่อยได้เจอคนรักนะคะมันก็มีอุปสรรคเข้ามานั่นแหละค่ะมีไพ่ พระราชาดาบเป็นอุปสรรคที่เข้ามาบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณไม่ค่อยได้เจอกันนะคะแล้วก็ ตัวคนรักของคุณเนี่ยบางทีเขาก็ยุ่งน่าจะยุ่งเรื่องทำงานอะไรอยู่ด้วยก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณเท่าไหร่มันก็จะบางทีคุณก็รู้สึกว่าคุณก็มีแฟนแหละแต่ว่าคุณก็จะรู้สึกเหมือนอยู่เป็นโสดอะค่ะเพราะว่าไม่ค่อยได้เจอแต่ว่า ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นมันก็ ความรักเนี่ยตัวความรักมันยังดีแต่ว่าอาจจะแค่ไม่ค่อยได้เจอกันด้วยความที่อีกฝ่ายหนึ่งหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยยุ่งในเรื่องของงานหรือว่าเรื่องภาระส่วนตัวนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้ว คบกันมานานแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วความรักก็ดำเนินไปได้ด้วยดีค่ะนะคะมีไพ่เดอะซันนี่ไม่ต้องห่วงนะคะแล้วก็สำหรับคู่รักคู่ไหนที่อยากจะมีลูกก็มีโอกาสที่จะได้ข่าวดีเรื่องมีบุตรด้วยเพราะว่าไพ่เดอะซันขึ้นมาพร้อมกับไพ่เด็กนะคะอันนี้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าก็บอกว่าอาจจะได้รับข่าวคราวเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ สำหรับ คนคู่รักที่คบกันมานานแล้วนะคะบางทีเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับคนที่ เคสเดียวกันกับคนที่มีคนคุยอะนะคะคือว่ามันมีเหตุให้ต้องห่างกันไปนะคะตัวคนรักของคุณเนี่ยนะหรือไม่ก็ตัวคุณนี่แหละค่ะมันมี การเดินทางนะคะถ้าไม่มีการเดินทางก็ต้องมีการงานอะไรหรืออุปสรรคอะไรที่เข้ามาทำให้ เกิดความเครียดนะคะนี่ไพ่ The Chariot ก็บอกว่ามันมีอุปสรรคเข้ามานะคะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาหรือของคุณที่ทำให้ คุณต้องไปจัดการหรือว่าเขาต้องไปจัดการก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ นะคะแล้วก็ตัว ไพ่เนี่ยก็ยังบอกว่าแต่ว่าถึงยังไงยังไงเนี่ยความรักของคุณในช่วงเดือนนี้เนี่ยมันก็เป็นความรักที่มีพระคุ้มครองอยู่นะคะก็คือยังไงซะถ้าเกิดว่าพอจะมีเวลาก็อยากให้พากันไปทำบุญนะคะเพื่อที่จะได้เหมือน ทำบุญร่วมชาติตักน้ำ ทำบุญร่วมชาติตักน้ำร่วมขันหรือเปล่า เขาพูดเขาเรียกว่าอะไรคือไปทำบุญร่วมกันนะคะจะได้มี ต่อยอดนะคะศีล ต่อยอดบุญร่วมกันไปเรื่อยๆนะคะเป็นไพ่พระขึ้นมาก็บอกว่าอย่าลืม มีความศรัทธากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ถ้ามีปัญหาความรักเรื่องอะไรก็ลองหันให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะคะ มีเข้าไปทำบุญร่วมกันนะคะเพื่อจะให้ความรักมันกระชับแนบแน่นมากยิ่งขึ้น ในส่วนของไพ่ที่เปิดเพิ่มขึ้นมานะคะเป็นไพ่ ขยายหรือว่าจะเป็นไพ่แนะนำแล้วก็เป็นไพ่สรุปนะคะก็บอกว่าในสำหรับมีไพ่6 ดาบก็บอกว่าสำหรับคนโสดนะคะบางคนก็รู้สึกว่าอาจจะอยากเดินทางท่องเที่ยวนะคะเพราะว่ามีไพ่ The World ด้วยอาจจะอยากเดินทางท่องเที่ยวไป อยู่แบบ สันโดษสันโดษนะคะแต่ก็สันโดษสันโดษแบบมีความสุขนะคะหรือว่าอาจจะเดินทางท่องเที่ยวกับคนที่คุณเพิ่งได้พบเจอนี่แหละนะคะคนที่เข้ามาเนี่ยที่ทำให้คุณสนใจเนี่ยนะคะแต่ว่าเป็นการเดินทางท่องเที่ยวแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะเพราะว่าไพ่สรุปสุดท้ายของคุณเนี่ยเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าก็คือบอกว่ามันเป็นความรักแบบ แบบความรักแบบเริ่มต้นแบบเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนกันไปก่อนแต่ว่าก็มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะแต่ก็เรียนรู้กันในแง่ของการเป็นเพื่อนไปก่อน แล้วก็มีการ สำหรับคู่รักนะคะมีการติดต่อสื่อสารกันถึงแม้ว่าจะต้องร้างราไม่ใช่ร้างราถึงแม้ว่าจะต้องห่างเหินกันไปด้วยหน้าที่การงานหรือว่าภาระรับผิดชอบนะคะจาก อิทธิพลของไพ่8ถ้วยแต่ว่าคุณก็ยังติดต่อสื่อสารกันตลอดเพราะว่าไพ่ The World เนี่ยก็หมายถึงการติดต่อสื่อสารกันทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะก็อย่าขาดการติดต่อสื่อสารกันนะคะคุณก็สามารถที่จะคุยเดี๋ยวนี้เนี่ย เทคโนโลยีมันกว้างไกลมากคุณก็จะคุยผ่านไลน์ผ่านโซเชียลอะไรก็ได้ก็ยังคุยกันได้อยู่ตลอดเวลานะคะก็ยังไงซะความรักของคุณก็ยังหวานหวานยังไปได้ดีถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เจอกัน นะคะแล้วก็ ไพ่อีกใบหนึ่งที่เปิดเพิ่มมาก็เป็นไพ่ใบเดียวกับไพ่หน้าไพ่หลัก10ใบก็คือไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะเป็นไพ่ที่บอกว่าความรักในเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ถึงกับขนาด โรแมนติกมากมายอะไรนะคะแต่มันออกเป็นแนวความรักแบบ เป็นเพื่อนกันเข้าใจกันนะคะอยู่กันแบบเพื่อนสำหรับคนที่มีความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดก็เป็นความรักที่คุณเริ่มต้นคุยกับเขาแบบเพื่อนยังไม่ได้ จริงจังขนาดอะไรมากมายนักแต่ว่าการเริ่มต้นแบบเพื่อนเนี่ยดีนะคะเพราะว่าคุณจะได้เรียนรู้เขาในแบบที่เขาเป็นจริงๆไม่ใช่มามีโปรโมชั่นใส่กันเพราะฉะนั้นเดือนชาวลัคนากันย์ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะดวงความรักเนี่ยถือว่าค่อนข้างไปในทางที่ดีอาจจะมีปัญหาเรื่องของความเหงาเพราะความห่างเหินกันบ้างเพราะความห่างกายกันบ้างแต่ในใจก็ไม่ได้ห่างกันก็ถือว่าแค่นี้ก็น่าจะถือว่าดี สำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้แล้วนะคะยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนโชคดีมีความสุขตลอดทั้งเดือนนะคะสำหรับคำทำนายถ้าเกิดว่าชอบก็ช่วยกด Like ถ้าเกิดว่าใช่ก็ช่วยกด subscribe นะคะส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็ให้ inbox มาที่ Facebook นะคะแปะลิงก์ Facebook เอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปค่ะขอบคุณค่ะ